สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆเพื่อนๆชาว Facebook ทุกคนเด้อจ้า แม่ๆจ้ามื้อนี้มีเรื่องมาอัปเดตกันเนาะจ้า แพรวพราวได้ไปทำการแสดงอยู่ลาดกระบังนะจ้า เป็นร้านอาหาร ยอมรับว่ามื้อนี้ชุดแพรวพราวสวยมาก เป็นชุดสีชมพูเด้อจ้า หนุ่มซันก็ได้โพสต์รูปแฟนของหนุ่มซันลงเด้อจ้า เป็นรูปของแพรวพราว สวยมาก ยอมรับว่าชุดนี้สวยมาก มีออร่ามากจ้า แล้วยังไม่วาย แพรวพราวได้โพสต์รูปแฟนคลับที่เข้ามาชม ฟาดกับแฟนคลับที่บอกว่าวันก่อนคนดูน้อยเด้อจ้า เป็นแฟนคลับเข้ามาในร้านอาหารล้นหลาม อาจจะเป็นเพราะบรรยากาศและก็สถานที่นำเด้อจ้า เฮ็ดให้แฟนคลับเข้ามาชมกันหลาย แล้วยังไม่วายมีดราม่าอีกเด้อจ้า เมื่อคืนนี้หนุ่มซันได้โชว์สเต็ปเป่าแคนแม่ๆจ๋า โชว์รอบเอว เป่าแคนโชว์สเต็ปมันก็เป็นการแสดงเนาะจ้า แต่ก็ไม่วายมีดราม่า แฟนคลับบางคนก็เข้ามากดขำ หรือบางคนก็เข้ามาหัวเราะว่าทำไปได้ยังไง บางคนก็บอกว่าน่าเกลียด แต่ที่จริงแม่มองว่ามันก็เป็นการแสดงบ่ได้น่าเกลียดอิหยัง พร้อมกับมีเม้นต์หนึ่งที่น่าสนใจ เขามาเม้นว่าแบบนี้เด้อจ้า
ทำไมบางคนไม่ชอบซัน อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้พวกเจ้า อีกอย่างเขาก็โตมากับพวกวงลิเก ก็เก่งทางลิเก พอมีแฟนเป็นคณะหมอลำก็ต้องฝึกหัดต้องเรียนรู้ใหม่ ทำไมพวกคุณไม่เข้าใจเขาบ้าง เขาก็รูปร่างดี ทั้งหล่อทั้งหน้าตาดี การพูดจาก็ดี ก็อย่างว่าคนเราไม่ถูกชะตามันก็คือไม่ชอบ ก็เข้าใจอยู่นะ แต่ที่ฉันติดตามมาฉันไม่เห็นเขาทำความเดือดร้อนให้ใครเลย เขาเป็นหนุ่มเพิ่งเริ่มหัดดู มีแฟนแล้วจะมีครอบครัวเขาก็ต้องปรับปรุง เริ่มเรียนรู้ใช้ชีวิตกันใหม่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นของแฟนคลับอีกหนึ่งท่านเด้อจ้าที่เขามาให้ความคิดเห็น แม่ก็เห็นด้วยเด้อจ้า มองว่าให้โอกาสเขานิดนึง แม่ก็มีความว่าเขามีความตั้งใจแล้วก็น่ารักกับแฟนคลับดี แต่ว่าในความที่อันใดที่บ่ถูกก็ตักเตือนกันไปเนาะจ้า แม่ๆมีความคิดเห็นกันว่าจั่งใดจ้า เดี๋ยวมีคลิปมาฝากไปรับชมคลิปนั้นได้เลยเด้อจ้า
ลองดู แล้วเอาไปก็ไปเชื่อเขาแค่แค่ดีผมจะไปยอม ผมจะไปยอมแพ้ ผมจะไปยอม
หนูไม่คิดเลยว่าลิเกจะเข้าเป็น
แพ้
แอลดีแท้ด้วย
แพ้ แอลดีมาก
ถ้าแอลว่าดีกูสิเอาวะเนาะ
รับเสียงกัน ขอบคุณบอสสันนะครับ
ของแท้
แพ้ แพ้ไอ้ขวาก่อน
กะจบไปแล้วเนาะจ้า แม่แม่มีความคิดเห็นกันว่าจั่งใดจ้า มองกันว่าจั่งใดบ้าง มีความคิดเห็นต่างหรือว่ามีความคิดเห็นเดียวกันกับใต้เม้นต์ แม่แม่สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยเด้อจ้า สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลย เป็นการเปิดรับความคิดเห็นของแม่แม่เด้อจ้า ความคิดของเราแต่ละคนไม่มีถูกไม่มีผิดจ้า ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ ส่วนแม่แม่ก็มองว่าบ่ได้เสียหายอิหยังจ้า ฝากกดไลก์กดติดตามแหน่เด้อจ้า พรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่ว่าจะมีคลิปดราม่าอิหยังกันเด้อจ้า ฝากกดไลก์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ